แม่ค้าขายข้าว วันวันหนึ่งจะขายได้สักกี่บาทเชียว ชีวิตพี่ชายฉันดีกว่าตั้งเยอะ แต่ตอนคบกัน พี่ชายเธอเขาขโมยเงินแม่ค้าอย่างฉันด้วยนะ
อย่าไปต่อปากต่อคำกับแม่ค้าปากตลาดเลย เพราะพวกผู้ดีอย่างเรา จะเสวนากับผู้ดีเท่านั้น
น้องดาววีคิดสมาย
เฮ้ย ตีบ้างหน่อยดิปล่อยให้ตีอยู่คนเดียวเฮ้ยไม่ช่วยกันเลย โอ้ยโทรมาอยู่นั่นแหละ คนเล่นเกมอยู่ไม่เห็นไง จ้างให้ก็ไม่รับหรอกเว้ย บวก บวก อีกหน่อย โอ้ยแพ้เลย เป็นพวกแกเลยไอ้ลูกค้างี่เง่า
แม่ หนูบอกให้แม่โอนเงินมาให้ แม่โอนมาแค่2,000เนี่ยนะ มันจะไปพออะไร ไม่รู้แหละ ถ้าแม่ไม่โอนเงินมาเพิ่ม หนูไม่กลับบ้าน หนูไม่สน แค่นี้นะแม่แค่2,000จะไปพอเที่ยวได้ยังไงเอ้ย
2,000นี้พี่ขอนะวัน
ไม่ได้นะพี่เดี่ยว เอาคืนมานะ
ถ้าแกไม่ให้เงินพี่ พี่จะฟ้องแฟนแก ว่าแกขอเงินแม่ ไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่น
อย่านะ เอาไปเลยก็ได้ ไม่เอาแล้ว
ดีมาก ทำตัวดีๆกับพี่นะเผื่อพี่จะให้คืน เข้าใจไหม
อืม
ฮัลโหลครับ คุณจุ๋มโทรมา ครับ เรียกผมกับวันเข้าไปพบ ตอนนี้เลยเหรอครับ ครับครับ จะไปเดี๋ยวนี้เหรอครับ สวยแล้ววันหูชาแน่
จะโดนอะไรอีกเนี่ย1 วันพันกว่าเรื่อง
พวกเธอมัวทำอะไรกันอยู่ วันวันหนึ่งตั้งใจทำงานกันบ้างไหม
พวกเราทำอะไรผิดหรอคะคุณจุ๋ม
ก็ลูกค้าโทรมาร้องเรียนฉัน ว่าเธอสองพี่น้อง ขับรถพาลูกค้าไปดูบ้าน แล้วหนีลูกค้ากลับ ปล่อยให้ลูกค้าหาทางกลับเอง มีอะไรจะแก้ตัวไหม
คือว่า เยวันปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับคุณจุ๋ม ผมก็เลยพาไปหาห้องน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ วันไม่ไหวจริงๆค่ะคุณจุ๋ม
เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่อง เพราะเห็นว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย แต่ถ้ามีอีกครั้ง ฉันจะไล่ออกแพ็คคู่ พวกเธออย่าลืมนะ ว่าพวกเธอมีหนี้สินกับบริษัทอยู่ ฉันไล่พวกเธอออกได้ โดยไม่ต้องจ่ายอะไรแม้แต่บาทเดียว เข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
พวกเราสัญญาครับว่าจะไม่ทิ้งลูกค้าอีก
บ้านโครงการนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ราคาหลังหนึ่งจะสักกี่ล้านกันนะ ต้องมากกว่า20 ล้านแน่เลยอ่ะ ฉันไม่เสียเวลาแล้วดีกว่า สำนักงานขายอยู่ตรงไหนนะ แต่ถ้ามีอีกครั้ง ฉันจะไล่ออกแพ็คคู่ ยายคุณจุ๋มนะยายคุณจุ๋ม ทำตัวหงุดหงิดอารมณ์ร้อนเหมือนคนวัยทอง
เอ้ายายวัน คุณจุ๋มเขาอายุเยอะแล้ว ก็ปกติแหละ ไม่ชินหรือไง
เออ ก็ถูกของพี่ แหม เป็นเจ้าของโครงการบ้านหรูหน่อย คิดว่าจะทำอะไรกับพวกเราก็ได้มั้ง
จริงยายวัน อยากให้พี่มีเงินเยอะแบบนั้นบ้างนะ คุณจุ๋มก็คุณจุ๋มเฮ้อะ
ไปเถอะพี่เดี่ยว เรามีนัดพาลูกค้าดูบ้านต่อ
อืม
เดินหาสำนักงานขายตั้งนาน ร้อนก็ร้อน ดีนะที่ได้น้ำค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย
เอาเร็วๆสิยายวัน
แป๊บหนึ่งตอบแชทอยู่ อุ๊ยขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษจริงๆค่ะ
บีม
พี่บีม พี่เดี่ยว ถ้าวันจำไม่ผิด นี่แฟนเก่าพี่นี่
ใช่วะ ไงบีมจำกันได้ไหม
ทำไมฉันจะจำไม่ได้ แฟนเก่าที่เห็นแก่ตัวแบบนาย ฉันไม่ลืมหรอก
ทำมาปากดีพูดนะ เธอเป็นแค่แม่ค้าแต่ฉันเป็นพนักงานโครงการบ้านหรู ฉันจะเอาอะไรไปเห็นแก่ตัวกับเธอ
จริง อย่าสำคัญตัวผิดไปหน่อยเลย แม่ค้าขายข้าว วันวันหนึ่งจะขายได้สักกี่บาทเชียว ชีวิตพี่ชายฉันดีกว่าตั้งเยอะ อ๋อ เหรอ แต่ตอนคบกัน พี่ชายเธอเขาขโมยเงินแม่ค้าอย่างฉันด้วยนะ เดี๋ยว ตอนนี้เลิกนิสัยแบบนั้นหรือยังจ๊ะ
บีม
ทำไม จะทำผู้หญิงเหรอ เอาสิ คนอื่นเขาจะได้รู้ว่านายหน้าตัวเมีย นี่เธอหยุดว่าพี่ฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่ได้ว่า พูดลอยๆใครอยากรับก็รับ เธอจะรับไหมล่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว
พอวัน อย่าไปต่อปากต่อคำกับแม่ค้าปากตลาดเลย เพราะเถียงไป ยังไงก็ไม่ชนะ เพราะพวกผู้ดีอย่างเรา จะเสวนากับผู้ดีเท่านั้น ส่วนพวกไร้มารยาทช่างหัวมัน
ค่ะพี่เดี่ยว นี่ ฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดกับเธอมากนักหรอกนะ แต่คนอย่างเธอก้าวเข้ามาในโครงการบ้านหรูทำไม อย่าบอกนะ ว่าจะมาซื้อบ้าน ไม่มีปัญญาหรอก
บีม ในฐานะที่ฉันขายบ้านมานาน ฉันแนะนำบ้านที่เหมาะสมกับเธอให้เอาไหม อย่างเธอเนี่ย ต้องเป็นบ้านแบบ มีเสาแท่งหนึ่งทรงบ้านเล็กๆกระทัดรัดตั้งอยู่บนเสา หลังคาทรงจั่ว แล้วก็มีกระถางธูปเล็กๆตั้งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
พี่เดียว อันนั้นมันศาลพระภูมินี่
นิสัยเสีย พี่ชายนิสัยเสียยังไง น้องสาวก็ไม่ต่างกัน ฉันละสงสารพ่อแม่เธอจริงๆที่มีลูกแบบนี้
ลามปามถึงพ่อแม่เลยเหรอ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ผ้าม่านพื้น นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเปื้อนหมดเลย รู้ไหมราคาตั้งเท่าไหร่ เธอจ่ายไหวเหรอ
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำ เธอเป็นคนผลักฉันเอง
ไม่จริง น้องฉันไม่ได้ทำ เธอนั่นแหละที่เป็นคนทำ
เธอถอดผ้ากันเปื้อนมาเช็ดพื้นเลยนะ เรื่องอะไร ก็ฉันสั่งไง เธอไม่ต้องห่วงผ้ากันเปื้อนโสโครกของเธอหรอกนะ เพราะกระเบื้องที่โครงการ มันยังแพงกว่าชีวิตเธออีก
ถอดออกมา
ฉันไม่ถอด
พูดยากพูดเย็นจริงๆนะ วัน
จะทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ ไปนะ
อยู่เฉย
ปล่อยเธอนะ
ไป ฉันบอกให้ปล่อยไงเดี๋ยว
ไม่ปล่อย
เอาคืนมานะ
อุ๊ปส์เป็นผ้าเช็ดพื้นไปแล้วอะโทษทีนะ
ฉันจะบอกเจ้าของโครงการว่าพนักงานอย่างพวกเธอทำแบบนี้กับฉัน แล้วดูสิว่าคนที่นิสัยเสียอย่างพวกเธอจะโดนอะไรไหม
ไม่โดนหรอกจ้า ใช่ไหมพี่เดียว
ใช่แล้ววันน้องรัก
ทำไมถึงจะไม่โดน
ก็ฉันจะให้พี่เดียว จับแกโยนออกไปไง
ไป ไป
ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่ที่นี่
มา
ไป
ไป
ให้ถึงมือฉันใช่ไหม
ไป
ไป
ไปเลย ถ้าพวกเธอไม่ปล่อยฉัน พวกเธอตกงานนะ
ตกงานเหรอไม่กลัวหรอกเว้ยหยุดนะ คุณจุ๋ม
นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกเธอท อะไรของพวกเธอ
พวกเรากำลังจะไล่พวกก่อกวนออกมาจากสำนักงานนะครับ
ใช่ค่ะ มันมาสร้างความเสียหายเยอะแยะเลย
เธอโดนคุณจุ๋มเล่นแน่
เขาไม่โดนหรอก
ทำไมล่ะครับคุณจุ๋ม ข้าวของเสียหายเลยนะครับ
นั่นสิคะคุณจุ๋มเรียกค่าเสียหายมันแพงๆเลยค่ะ เอาให้มันหมดตัว
ฉันบอกพวกเธอแล้วพวกเธอไม่ฟังใช่ไหมว่าเขาไม่ทำอะไรฉันหรอก
ฮะเอาอะไรมามั่นหน้า
ใช่ มั่นใจไปหรือเปล่า
เขาพูดถูก ฉันไม่ทำอะไรเขาหรอก เพราะบีมเป็นหลานของฉัน นะหนูบีมมาช่วยดูแลโครงการให้ป้าหน่อย
หนูไม่มีเวลาเลยค่ะป้า วันๆผัดข้าวดูแลร้าน แค่นี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ
แต่ป้าไม่มีลูก ไม่มีทายาทต้องการคนช่วย มีหนูบีมคนเดียวนี่แหละที่พอจะพึ่งได้ ป้าจ้างก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าไม่ต้องจ้าง หนูช่วยก็ได้ แต่หนูขอเข้าไปดูระบบของการทำงานก่อนนะคะ หนูพอจะทำได้ไหม
ได้สิลูก แค่หนูคิดจะช่วยป้า ป้าก็ดีใจแล้ว ป้าจะรอที่โครงการนะ หนูว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้าไป
โอเคค่ะป้า ไว้เจอกันนะคะ
พี่เดียว แฟนเก่าพี่เป็นหลานของคุณจุ๋ม
สวยแล้ววัน
แถมไม่ได้มาซื้อบ้าน แต่มาเป็นผู้ดูแลโครงการอีกต่างหาก
ร้องไงกันดีวะเล่นเขาไว้ซะเยอะเลย
ขอโทษพวกเราต้องขอโทษพวกเราขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะคุณจุ๋ม
เธอสองพี่น้องนี่ ฉันให้โอกาส แต่ไม่ยอมปรับปรุงตัวกันเลยจริงๆ ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกมาเหรอครับ
ใช่
พี่บีมช่วยพวกเราหน่อยนะ ถือซะว่าพี่เคยเป็นแฟนกับพี่เดียว
ใช่บีมช่วยหน่อยนะนะพวกเรายังไม่อยากตกงานอ่ะ
ไม่ กรรมเป็นผลของการกระทำพวกเธอทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับบทเรียน ป้าจุ๋มคะเราไปกันเถอะค่ะบีมอยากเรียนรู้งานแล้ว
ไปลูก
บีมบีมบีมกลับมาก่อนบีม
คุณจุ๋มพี่บีม
วันเอาไงต่อดี
โอ้ไม่รู้
ถ้าเราตกงานสองคนเราไม่มีเงินใช้หนี้เขานะ
อย่าว่าแต่เงินใช้หนี้เลย เงินกินก็ยังไม่มีเลย พี่อะ
นี่แกเป็นพ่อของหนูออมเหรอ
โลกมันกลมจังเลยนะครับ เราจะได้มาเป็นดอมเดียวกันด้วย
หยุดนะไอ้เสิร์ชไอ้คนขายซาลาเปา
ซาลาเปาลูกกลมๆนี่แหละ ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ และที่สำคัญมันเคยทำให้พี่จุ๋ม ไม่ต้องอดอยากอยู่ข้างถนน
แกคิดว่าซาลาเปา10 บาท บุญคุณมันเหลือล้นนักเหรอ
Lovely Family TV
เอาไส้อะไรบ้างครับรูปหล่อ
เอาไส้หมูสับมาชิมก่อนลูกหนึ่งครับ แล้วก็เอาหมูแดง2หมูสับ2ใส่ถุงครับ
อ๋อ ได้เลย นี่ครับ วางน้องนะ
น่ากินนะเนี่ย
เฮ้ยเสิร์ชเอาหมูแดงมาให้ฉันชิมก่อนลูกนึง
ได้รอสักครู่นะ
นี่น้องเธอให้เขาไปก่อนก็ได้นะ ของผมไว้ที่หลังได้
ได้ อาบัส
ร้อนปะเนี่ย
นิดนึง
โอ้ย
หูยน่ากินจังเลยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วด้วย
นี่คนจรจัดมันกินไม่ได้แล้วนะมันตกพื้น
หน่อยแกว่าใครคนจรจัด
ฉันไม่ได้ว่าฉันหมายถึงเธอ
อย่ามาเรียกฉันคนจรจัดนะคนจรจัดอะไรจะสวยขนาดนี้ฉันแค่ตกงานแล้วไม่มีเงินกินข้าวเว้ย
สภาพแบบนี้แหละเขาเรียกคนจรจัด
หืมฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่คนจรจัด
เฮ้ย คนจรจัดทำร้ายประชาชน
หืมคนจรจัดเหรอ รู้จักฉันจุ๋มจิตรชื่นฤทัยน้อยไปซะแล้ว
ทำอะไรอ่ะอย่านะครับ
เฮ้ยเสิร์ชเดี๋ยวมาใหม่นะ
ไปเร็ว
เฮ้ยจะหนีเหรอ เฮ้ย โห ดูสิเละหมดเลย ยังหอมเหมือนเดิม
มันตกพื้นแล้วอย่ากินเลย อ่ะกินนี่ดีกว่า
ฉันไม่มีเงินหรอก
ฉันไม่คิดเงินหรอกฉันให้ฟรี เอาไปสิ
จริงนะ
ตกงานเหรอ
แต่ไม่นานหรอก
หึ เธอได้งานแล้วเหรอ
ยังแต่คนอย่างฉันยังไงก็ต้องได้ดีแน่นอน ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อเสิร์ช
อย่างแกเนี่ยนะเสิร์ชอนาคตก็คงเป็นได้แค่พ่อค้าขายซาลาเปา เป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอก <laughs> ส่วนฉันแกคอยดูนะเสิร์ช อนาคตได้เป็นเศรษฐีแน่นอน <laughs>
มี3บริษัทค่ะท่าน แต่ที่คุณวันเลือกมามีแค่บริษัทเดียวค่ะ อีก2บริษัทคงต้องตัดสิทธิ์ค่ะ
คุณแม่ บีม
ตาเดียวทำไมเพิ่งมา
ผมรีบแล้วนะครับคุณแม่
นี่อ่ะนะรีบ มัวแต่จู่จีอยู่นะสิ
เอกสารครบไม่เดียว
ครบครับคุณแม่
ค่อยโล่งหน่อย คู่แข่งยิ่งเยอะๆอยู่ ถ้าเราไม่ได้งานนี้ครอบครัวเราต้องแย่แน่ๆเลย
ครับคุณแม่
ค่ะท่าน เขาอยู่ข้างนอกพอดีเลย เดี๋ยวหนูออกไปบอกค่ะ ไม่น่ามีปัญหาค่ะท่าน มันเป็นปกติอยู่แล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เดี่ยว สรุปนัดเจอตัวกันที่ร้านไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าร้านส้มตำข้างทาง
โอ้ยนัดเปิดตัวครอบครัวแฟนครั้งแรกใครจะไปร้านส้มตำล่ะ ร้าน LKT Restaurant พี่ไม่ทำให้ขายหน้าวงตระกูลหรอกนะ
เออเดียว สรุปครอบครัวของแฟนแกเขาทำอาชีพอะไร
ยังไม่ทราบครับคุณแม่
เอ้า แล้วถ้ามาตรฐานมันต่ำกว่าตระกูลเราล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณแม่ถ้าครอบครัวออมเขากระจอกผมจะตัดความสัมพันธ์กับมันทันที
ดีมากลูก
ขอโทษนะคะ บริษัทคุณไม่ผ่านการคัดเลือกนะคะ นี่ค่ะคือเอกสาร
แล้วเกณฑ์คัดเลือกของบริษัทคืออะไรเหรอคะ ทำไมบริษัทเราถึงไม่ผ่าน
ขอโทษนะคะ มันเป็นข้อมูลทางบริษัทค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ เราเข้าใจ
ขอตัวก่อนนะคะ
คุณแม่
งานหลุดไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้ความหวังของพวกเราอยู่ที่ครอบครัวแฟนแกแล้วนะ เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงครับคุณแม่
ดีมาก
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีลูก
เชิญนั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะคุณแม่
ฉันขอฟิตเช็คเธอหน่อยสิ อีอี
อะไรนะคะ
หูหนวกเหรอ พวกเราจะเช็คว่าเธอเหมาะสมที่จะเข้าตระกูลจิตรชื่นฤทัยของเราหรือเปล่า
ค่ะ เสื้อ ตลาดนัด นาฬิกา คุณพ่อซื้อให้ กระเป๋ามือสองค่ะ
อะไรกันเนี่ย ไม่มีของแบรนด์เนมสักอย่าง
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
ไม่ไหว ด่านแรกก็ไม่ผ่านซะแล้ว
ใจเย็นครับคุณแม่ คุณพ่อก็อาจจะมีเงินก็ได้นะครับ
ขอให้มันจริงเถอะ นี่
คะคุณแม่
เมื่อไหร่พ่อเธอจะมาเนี่ย
อีกสักครู่ค่ะ พอดีคุณพ่อไปคุยเรื่องซื้อหุ้นบริษัทค่ะ
ซื้อหุ้นบริษัท
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับคุณแม่ ครอบครัวออมพึ่งได้
น่ารักจังเลย ฮัลโหล
ขอโทษนะคะ พอดีฟ้าอ่านเมลผิดนะคะ บริษัทจิตรชื่นฤทัยผ่านการคัดเลือกได้งานนี้ไปนะคะ
ฮะ ได้งานบีม
อะไรคะคุณแม่
งานเมื่อเช้านี้เราได้ลูก ฮะ
ไม่ทราบว่าอยู่ไหนคะ ฟ้าจะเข้าไปเอาเอกสารมาทำสัญญาค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้าน LKT Restaurant ค่ะ คุณฟ้าสะดวกเหรอคะ
สะดวกค่ะ งั้นอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงฟ้าจะเข้าไปนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย จะโชคดีอะไรเบอร์นี้
เชิญนั่งก่อนค่ะ
วันนี้เราโชคดีสองต่อเลยนะคะคุณแม่
ใช่ลูก
ออม
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีลูก
คุณพ่อคะ นี่คุณแม่ของพี่เดี่ยวค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มันนายเสิร์ชพ่อค้าขายซาลาเปานี่
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มจริงๆด้วย สบายดีไหมครับพี่จุ๋ม
อย่า ฉันสบายดี จนกระทั่งมาเจอแกนี่แหละ นี่แกเป็นพ่อของหนูออมเหรอ
ครับพี่จุ๋ม โลกมันกลมจังเลยนะครับเราจะได้มาเป็นดอมเดียวกันด้วย
หยุดนะไอ้เสิร์ชไอ้คนขายซาลาเปา
คุณแม่ครับ คุณแม่รู้จักคุณพ่อด้วยเหรอครับ
อย่าไปเรียกมันว่าพ่อ น้อยจะมาดองกับตระกูลจิตรชื่นฤทัยของฉันสงสัย แกคงอยากให้ตระกูลฉัน ลูกหลานเหลนโหลนของฉันขายซาลาเปาเหมือนแกหรือไง
ขายซาลาเปา แล้วมันไม่ดีตรงไหนครับ ซาลาเปาลูกกลมๆนี่แหละที่ผมขายส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีซาลาเปาลูกกลมๆนี่แหละ ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ และที่สำคัญ มันเคยทำให้พี่จุ๋ม ไม่ต้องอดอยากอยู่ข้างถนน
คุณแม่
ไอ้เสิร์ช แกคิดว่าซาลาเปา10 บาทบุญคุณมันเหลือล้นนักเหรอ ซาลาเปานี่แหละฉันจะให้แกคืน
คุณพ่อ
กินกินเดี๋ยวนี้กิน
หยุดนะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้บุญคุณเราหายกัน
คุณจุ๋มหนูมาเอาเอกสารค่ะ
คุณฟ้า เดี๋ยวเอกสารอยู่ไหนลูก
นี่ครับ หนูฟ้า
ท่านประเสริฐ มาอยู่นี่ได้ไงคะเนี่ย
คุณฟ้าคะ
คะคุณจุ๋ม
คุณฟ้ารู้จักไอ้เสิร์ชมันด้วยเหรอคะ
อ๋อ รู้จักค่ะ ก็เมื่อเช้าท่านประเสริฐเพิ่งมาซื้อหุ้นที่บริษัทค่ะ
ฮะซื้อหุ้นบริษัท
ใช่ค่ะ
คุณพ่อซื้อหุ้นที่บริษัทนี้เหรอคะ
ใช่ลูก
งานทั้งหมดที่คุณจุ๋มเสนอ ท่านประเสริฐต้องเป็นคนอนุมัติค่ะ
ฮะ คุณแม่ น้องเสิร์ชน้อง
ถ้าอย่างนี้เราขอยกเลิกงานทั้งหมดของบริษัทนี้ได้ไหมคะ
ได้สิลูกในเมื่อเราเป็นเจ้าของบริษัทนี้ ใช่ไหมครับคุณฟ้า
ใช่ค่ะท่านจะยกเลิกเลยไหมคะ
น้องเสิร์ช
อย่านะคะให้อภัยพวกเราเถอะ
คุณพ่อน้องออมเราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ
ออมว่าไงลูก
จงไปอยู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ ไป
ไม่นะคุณแม่
หมายความว่า น้องออมมันไม่ชัดเจน
ถ้าแค่นี้ยังคิดไม่ได้ ก็ไปเกิดใหม่เถอะไป ไปค่ะคุณพ่อ
พ่อเสริฐกลับมาก่อนพี่ขอโทษน้องออมน้องออมลงมาไหนของเรา
คุณพ่อพี่สบาย
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน